สวัสดี วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องหนึ่งของ บิตคอยน์ที่เอ่อคนมักจะมองว่าเป็นข้อเสียนะ คือเรื่องความเร็วกับข้อจำกัดในการทำธุรกรรม แต่เดี๋ยวก่อนนะ บางทีไอสิ่งที่ดูเหมือนจุดอ่อนเนี่ย อาจจะเป็นเอ่อแก่นสำคัญของมันก็ได้
ใช่เลย วันนี้เราจะลองมาดูกันว่าทำไมสิ่งที่คนรู้สึกว่าบิตคอยน์มันช้าเนี่ย จริง ๆ มันไม่ใช่ข้อบกพร่องนะ แต่เป็นการออกแบบมาเลยเพื่อปกป้องเออคุณสมบัติสำคัญที่สุดคือเรื่องความขาดแคลนดิจิทัล
น่าสนใจมาก เราจะลองใช้แนวคิดจากหนังสือ Zero to One ของ Peter Thiel มาช่วยมองเรื่องนี้ด้วยใช่ไหม ที่แบ่งนวัตกรรมเป็น ศูนย์ to หนึ่ง สร้างสิ่งใหม่ กับ หนึ่ง to N คือต่อยอดของเดิม
ใช่ใช่ เอามาจับดูบิตคอยน์เนี่ยชัดเลยว่าเป็นศูนย์ to หนึ่ง
ยังไงนะ ศูนย์ to หนึ่ง ตรงไหน
ก็นวัตกรรมหลักจริง ๆ ที่บิตคอยน์ทำสำเร็จคือการสร้างความขาดแคลนแบบดิจิทัลขึ้นมาได้ครั้งแรก คือมีจำนวนจำกัดตายตัวที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเป๊ะๆ ไม่เหมือนข้อมูลดิจิทัลอื่นที่ก๊อปปี้ได้เรื่อยๆ อันนี้มันเอ่อไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนในโลกดิจิทัล มันเหมือนต่อยอดไอเดียของไฮเยกเรื่องเงินที่ไม่อยู่ใต้การควบคุมของรัฐ ให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจละ การทำให้ของดิจิตอลมันหายากได้เนี่ย มันใหม่จริง ๆ แต่แต่คนก็ยังพูดกันอยู่ดีว่าแบบเออมันช้าทำธุรกรรมได้แค่ประมาณ สี่ห้า ครั้งต่อวินาทีเอง เทียบกับวีซ่านี่คนละเรื่องเลย ไหนจะบล็อกใหม่ที่ต้องรอตั้ง สิบ นาทีอีก
อืม ใช่ใช่
มันจะเรียกว่าเป็นระบบเงินสดอิเล็กทรอนิกส์ได้ยังไงกัน
อ่า ตรงนี้แหละคือจุดที่คนสับสนกันเยอะ คือต้องเข้าใจก่อนว่าเครือข่ายหลักหรือ base layer ของ Bitcoin เนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาให้เป็นช่องทางจ่ายเงินเร็วปรื้อแบบวีซ่าเลยนะ
อ้าวเหรอ
เพราะว่าวีซ่ามาทำงานเหมือนเป็นระบบเครดิต คือมันซ้อนอยู่บนระบบการเงินอีกที แต่ Bitcoin เนี่ยมันเป็นทั้งตัวเงินเอง และเป็นเหมือนเอ่อชั้นของการชำระบัญชีขั้นสุดท้าย settlement layer ไปพร้อมกัน
อ๋อ อ๋อ
การเอา Bitcoin Base Layer ไปเทียบกับ Visa มันเลยเหมือนเทียบเอ่อการโอนกรรมสิทธิ์บ้านกับการรูดบัตรเครดิตซื้อกาแฟ มันคนละระดับกัน
ส่วนวีซ่าเนี่ยเหมือนแค่จ่ายเงินร้านค้าเร็วๆ แต่เบื้องหลังเงินจริง ๆ ยังต้องรอเคลียร์กันอีกที
ใช่เลยประมาณนั้นแหละ เพราะ Bitcoin เนี่ยเลือกที่จะให้ความสำคัญสูงสุดกับเอ่อการกระจายศูนย์ decentralization แล้วก็การต้านทานการเซ็นเซอร์ censorship resistance เพื่ออะไร ก็เพื่อบังคับใช้กฎ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญให้ได้จริง ๆ ไง ไม่มีใครมาเปลี่ยนได้
แล้วมันเกี่ยวกับความช้ายังไงนะ
ก็เพราะต้องกระจายศูนย์มาก ๆ นี่แหละ เลยต้องจำกัดขนาดของแต่ละบล็อก block space ไม่ให้ใหญ่เกินไป ไม่งั้นคนที่ทรัพยากรน้อยจะรัน node ไม่ได้ เครือข่ายจะไม่กระจายศูนย์จริง พอพื้นที่ในบล็อกมันมีจำกัด มันก็เลยเกิดการแข่งขันขึ้น
แข่งขัน
ใช่ แย่งกันจ่ายค่าธรรมเนียมเพื่อให้ธุรกรรมตัวเองได้เข้าไปอยู่ในบล็อกเร็วๆ เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า fee market ขึ้นมา ซึ่งกลไกนี้สำคัญมากนะ เพราะมันจะเป็นแหล่งรายได้ให้ miner ในระยะยาว หลังจากที่รางวัลจากการสร้างบล็อกใหม่มันหมดไปแล้ว
อ๋อ ค่าธรรมเนียมเนี่ยนะ ที่จะทำให้คนยังอยากมาช่วยยืนยันธุรกรรมต่อ
ถูกต้อง ไอ้ความขาดแคลนของพื้นที่ในบล็อกนี่แหละ คือสิ่งที่บังคับใช้ให้กฎ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญมันศักดิ์สิทธิ์อยู่ได้จริง
โหย ฟังดูแล้ว ความช้าหรือบางทีที่แพงเนี่ย มันคือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความเชื่อมั่นในกฎสำคัญที่สุดสินะ
ๆ ใช่เลย เป็นการ trade off ที่ออกแบบมาอย่างจงใจ
เข้าใจละ แปลว่าข้อจำกัดนี้มันจำเป็นสำหรับรากฐาน แต่ทีนี้ถ้ามองไปข้างหน้าคนก็อยากใช้ซื้อของเล็กๆ น้อยๆ ทุกวันอยู่ดี เรื่องการขยายขนาดหรือ scaling ล่ะ
อ่า อันนั้นเป็นโจทย์อีกแบบเลย พอรากฐานเรื่อง store of value มันแข็งแกร่งแล้วเนี่ย การจะทำให้มันใช้จ่ายได้เร็วขึ้น ถูกลง เป็นปัญหาประเภท one to n ตามแนวคิดของเทียว
คือเป็นการต่อยอด
ใช่ เป็นการสร้างนวัตกรรมบนรากฐานศูนย์ to หนึ่งที่มั่นคงแล้ว อย่างเช่น Lightning Network เนี่ย ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการแก้ปัญหา one to n
Lightning Network ที่เหมือนเปิดช่องทางด่วนส่วนตัว
อืม คล้ายๆ แบบนั้น ทำธุรกรรมเล็กๆ นอก chain หลักได้เร็วมาก แล้วค่อยมาสรุปยอดลง chain หลักทีหลัง การแก้ปัญหาเรื่อง scaling พวกนี้มันเป็นเรื่องทางวิศวกรรมที่ต้องทำต่อยอดไปเรื่อยๆ ตามความต้องการ แนวทางของ Bitcoin คือค่อยๆ ไป แต่ห้ามทำพัง go slow and don't break things เพื่อปกป้องรากฐานสำคัญ
สรุปได้ว่าหัวใจของ บิตคอยน์ คือการสร้างความขาดแคลนดิจิทัลที่เชื่อถือได้ ซึ่งต้องแลกมาด้วยข้อจำกัดที่ base layer เพื่อความปลอดภัยและการกระจายศูนย์ ส่วนการทำให้เร็วขึ้น ถูกลง เป็นเรื่องของการพัฒนาต่อยอดที่จะตามมาทีหลัง
ถูกต้องเป๊ะเลย คุณค่าหลักมาจากนวัตกรรม zero to one เรื่องความขาดแคลน ข้อจำกัดที่เห็นไม่ใช่บั๊กแต่เป็นฟีเจอร์ที่ออกแบบมาอย่างดีแล้ว
เป็นมุมมองที่เปลี่ยนความเร็วไปเลยนะเนี่ย งั้นคำถามสุดท้ายที่น่าคิดต่อก็คือ ถ้าเรามองว่ารากฐานที่มั่นคงปลอดภัยเนี่ยสำคัญที่สุด นอกเหนือจากเรื่องการจ่ายเงินที่เร็วขึ้นแล้วเนี่ย มันจะมีนวัตกรรมหรือโครงสร้างสังคมอะไรใหม่ ๆ อีกบ้าง ที่จะถูกสร้างขึ้นบนสินทรัพย์ดิจิทัลที่มันหายากและเข้าถึงได้ทั่วโลกแบบนี้ได้อีกในอนาคตข้างหน้า